นางเอกดังถูกยกเป็นสายเปย์ทุ่มของขวัญหรูให้ทั้งเพื่อนและแฟน คืนแทนเป็นนางเอกสาวสายเปย์ของวงการบันเทิงเรียบร้อยแล้วสำหรับนางเอกสาวเอวบาง ใหม่ ดาวิกา เห็นได้จากวันคล้ายวันเกิดของแฟนหนุ่มอย่างเต๋อ ฉันทวิชช์และเพื่อนสนิทอย่างมิ้นท์ชลิดาที่สาวใหม่ได้จัดเต็มมอบของขวัญวันเกิดล่วงหน้าเป็นสุดหรูให้ทั้งคู่ โดยในรายของหนุ่มเต๋อเป็นนาฬิกาข้อมือสุดหรูสองเรือนให้เป็นของขวัญแต่ขออุปราคาไว้ บอกแค่ว่าก็ค่อนข้างได้อยู่ และตนเองก็ต้องได้เยอะกลับมาด้วยเหมือนกัน เหตุผลที่ให้นาฬิกา เพราะหวานใจเป็นคนไม่มีนาฬิกาข้อมือเลย และถ้าเวลาผ่านไปก็จะทำให้ราคาขยับขึ้นได้ด้วย และก็อยากให้ทุกเวลาของพี่มีแต่หนู ส่วนเพื่อนซีมิ้นท์ชลิดาสาวใหม่ก็ให้กระเป๋าหรูแบรนด์ดัง ใหม่เล่าให้ฟังว่าวันนั้นหลอกล่อให้มิ้นไปช็อปเป็นเพื่อน มิ้นเลือกของประมาณสิบอย่าง ก่อนที่ใหม่ได้เลือกกระเป๋าใบที่เหมาะสมที่สุดให้มิ้น ซึ่งใหม่เองก็ดีใจที่เห็นมิ้นหยิบมาใช้บ่อยๆ ใจจริงก็อยากรู้ว่าเพื่อนจะรู้ไหมว่ากำลังจะถูกเซอร์ไพรส์สำหรับการให้ของขวัญคนอื่นด้วยของที่มีมูลค่าสูง แล้วถูกมองเป็นสายเปย์ใหม่มองว่าทำงานได้มาก็อยากให้คนข้างๆมีความสุขไปด้วย ไม่ได้อยากเก็บไว้คนเดียว ใหม่อยากเห็นทุกคนมีความสุข ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งของ เป็นคำพูดก็ได้ มันทำให้มีความสุขไปด้วย